การระเบิดเลย ฉะนั้นโยมพุทธสาวกอ้อมเพราะศักดิ์สิทธิ์มากไม่สามารถจะบรรยายทุกเอตทัคคะได้ ขอให้โยมไปยกมือไหว้และเดินรอบ หลวงพี่หยุดตรงนั้นข้างหน้า นิมนต์อาจารย์ไปถ่ายรูป พุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ตั้ง 20,000 องค์ไม่น้อยเลย ขอบูชาพระอรหันตสาวก อสิติมหาสาวกล้วนแล้วแต่เอตทัคคะเบอร์หนึ่งทั้งหมดที่อยู่ล้อมรอบโดยเฉพาะองค์สุดท้ายชื่ออนุรุทธาจารย์เป็นพระมีจักษุทิพย์ ขอให้เราอธิษฐานพุทธสาวกพุทธสาวิกาทั้งหมดนี้ผู้มีพลังอำนาจวาสนาบารมี ก็ขอณที่สังเวชนียสถานสี่ตำบลขอให้ทุกคนเช่นนั้น เสร็จแล้วก็เดินทางกลับเวลามาที่ตรงนี้นั้นเราทราบว่าเป็นเชื้อสายแห่งพุทธศาสนาเจ้าชายท่านนี้เคยไปเมืองไทยหลายครั้งพี่ชายของท่านเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต ท่านไปบ่อยและท่านก็ไปเมืองไทยก็รักท่าน เพราะท่านเป็นชาวพุทธและก็เวลานี้เครื่องบินของท่านไปเมืองไทยประจำทุกๆวันศุกร์นั่นก็คือของนกแอร์ ฉะนั้นเรามาที่ไรคนไทยโดยเฉพาะอาตมาจะได้รับสิทธิอย่างพระที่กำลังไปเขาไม่สามารถจะแกะประตูได้ อาตมายกมือผ่านก็ต้องผ่าน และเราได้เข้าวัง และไปประทับยืนถ่ายรูปกับท่านและอธิษฐานว่า ชาติหน้าชาติไหนปัจจุบันไซเราเป็นสักยบุตรเป็นพุทธโนคางกูล ขอให้เราเกิดเป็นบุคคลชั้นสูงตลอดไปขอให้เราใกล้พระรัตนตรัยและเชื้อสายแห่งบุคคลผู้ดีก็ขอให้เราได้ทันและรู้อยู่ในบุคคลชั้นสูงตลอดชาติหน้าชาติไหนก็แล้วแต่ขอให้เราถือคติอย่างนั้นนะสาธุ
สาธุ บรรยากาศการปฏิบัติบูชาที่ต้นศรีมหาโพธิ์
นะ 105ตรงนี้พอมีไฟนะก็จะเห็นนิดนึง
ตอนกลางคืนซึ่งก็มี
นะ
หลายเชื้อชาติมาร่วมปฏิบัติ
ก็เดี๋ยวเราเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้พระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่นี่ พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคนมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
ขณะนี้ก็เป็นเวลากลางคืนคณะศรัทธาจากทั่วโลก ได้มาปฏิบัติบูชาณ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งก็ คนเยอะมาก ไม่มีที่ว่างที่จะให้นั่งเลย อันนี้ก็ด้วยพุทธานุภาพ และจิตศรัทธาของคนทั้งหลาย นี่ก็เป็นนักบุญของประเทศไหน ไม่ทราบแต่น่าจะเป็นพม่ามาปฏิบัติบูชา ตรงนี้ ก็สวยงามมาก ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ปฏิบัติมา แด่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบันรู้ทางที่อันระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระพุทธ
นี้คือบริเวณภายในต้นศรีมหาโพธิ์ ตอนกลางคืนก็มี สาธุชนจากทั่วโลก เข้ามานมัสการปฏิบัติบูชา ซึ่งขณะนี้ ก็ใกล้จะได้เวลาปิด เขาไม่อนุญาตให้อยู่นานหลังจากโดนระเบิดเมื่อเดือนกรกฎาคมก่อนเข้าพรรษาปี ที่แล้ว 2556 นี่ก็คือบรรยากาศต้นศรีมหาโพธิ์ตอนกลางคืนซึ่งเป็นต้นที่ สถานที่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ณบริเวณนี้ ซึ่งตามตำรากล่าวว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้เป็นต้นที่4แล้ว
คืนนี้เช้าเอาเหมาะเลย